รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนโดย ไอคอนสยาม CP RAM รีจูเน่คอลลาเจน จาวิรัตฟู้ด บลูช็อป ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับแอดมารินดาคนนี้คนเดิมนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปอัปเดตความสุขกันนะคะ แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยแอนอยู่ที่ร้านที่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ กับร้าน The Beach 1985 นั่นเองค่ะ อยู่แถวสายไหมนะคะ คุณผู้ชม ร้านนี้นะบอกเลยว่าเขาตกแต่งแบบสไตล์ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในบ้านสไตล์อังกฤษนั่นเองค่ะ เป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างกลิ่นอายของทั้งสองภาพยนตร์เรื่องนี้เลยระหว่างเชอร์ล็อกโฮมและก็แฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเอง ซึ่งเป็นสองภาพยนตร์ที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาชื่นชอบกันมากๆเลยนะคะบรรยากาศในร้านนะคะในช่วงนี้เนาะก็จะเป็นช่วงเทศกาล festive ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนะคะเขาก็เลยตกแต่งให้ร้านเนี่ยดูมีความเป็นคริสต์มาสนะทุกคนสามารถมาถ่ายรูปแล้วก็มานั่งทานนะคะ กาแฟเมนู signature ของเขาได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีอาหารนะ ให้ทุกคนได้รับประทานกันอีกด้วยค่ะ แต่วันนี้นะคะ Happy Season จะมีเรื่องราวแห่งความสุขอะไรมาอัปเดตกันไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา การวิจัยและการสร้างนวัตกรรม เปิดงานการประชุมบุคลากรไทยที่มีความสามารถระดับสูงประจำปี 2568
ทั้งหมดนี้เป็นการรวมตัวของคนเก่ง คนดี คนมีความสามารถของประเทศ เสร็จแล้วไม่ได้รวมตัวกันอย่างเดียว เรามีผลงานที่เกิดจากคนเก่ง คนดี คนมีความสามารถของประเทศ มานำเสนอนะคะ ประมาณ 500 ผลงาน มีการนำเสนอทั้งแบบปากเปล่า มีการนำเสนอทั้งแบบเอกสาร โปสเตอร์ ซึ่งจริงๆใน การแสดงในที่จัดงานนะคะ อาจจะเป็นทั้งรูปแบบของโปสเตอร์ เป็นรูปแบบทั้งผลผลิตและ product ต่างๆ ในที่นักวิจัยคนกลุ่มนี้ได้มานำเสนอมากกว่า 500 ผลงานนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่เป็นความสำคัญที่เกิดในระบบววน.ที่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ในเมื่อเรามีการปฏิรูประบบวิจัยแล้วนะคะ
การรวมตัวของนักวิจัยกว่า 2,000 คนในครั้งนี้ สร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการที่เข้มแข็ง นำไปสู่การพัฒนางานวิจัยที่มีคุณภาพ และตอบโจทย์ประเทศในทุกมิติ การถ่ายทอดองค์ความรู้ระหว่างนักวิจัยรุ่นใหม่และรุ่นอาวุโส จะยกระดับศักยภาพและสร้างแรงบันดาลใจ ให้นักวิจัยรุ่นใหม่พร้อมขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรม New Holland แบรนด์ในเครือบริษัท CNH เฉลิมฉลองวาระครบรอบ 130 ปีด้วยการจัดงาน New Holland Day ครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นเพื่อยกย่อง และสืบสานมรดกของแบรนด์ โดยงานจัดขึ้นณแปลงสาธิต New Holland ภายในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครสวรรค์
ก็ทาง New Holland นะครับ นอกจากจะมีแทรกเตอร์หลากหลายรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรงม้า 30 10 แรงม้าจนถึง 200 300 แรงม้าเนี่ยนะครับ เราก็มีการนำพัฒนาในส่วนของ implement เริ่มตั้งแต่การเครื่องอัดใบอ้อยนะครับ หลังจากที่มี การตัดอ้อย หรือว่าเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยครับก็จะมีฟางมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราก็อัดใบอ้อยเพื่อลดการเผา อันนี้คือจุดที่1นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีตอเกิดขึ้น ก็จะใช้เขาเรียกว่าตัว mulcher หรือเครื่อง ตีตอซังนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตอตรงนี้เนี่ยกลับลงไปกลายเป็นปุ๋ยให้กับดินนะครับ ตรงนี้ก็จะลดการเผาในครั้งที่2นะครับ ส่วนตัวที่3เนี่ยเทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยเขาเรียกว่าตัวของ Field Explorer นะครับ ซึ่งเราจะใช้โดรนนะครับในการบินสำรวจพื้นที่นะครับ แล้วเอา map ตัวนี้เนี่ยแผนที่ตรงนี้นะครับ เอาเข้าโปรแกรมเพื่อที่จะวิเคราะห์นะครับ ให้ออกมาเป็นเส้นทางการทำงานของรถตัดอ้อย รถแทรกเตอร์นะครับ
CNH ประเทศไทยวันนี้เราเปิดมาเป็นปีที่ 8 แล้วนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราอยู่คู่เกษตรกรไทยเนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะปีต่อๆไปนะคะหรือว่า 2-3 ปีข้างหน้ายังไงภาคเกษตรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับเกษตรกรไทยแล้วก็ชาวไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจของ การเกษตร หรือว่าเครื่องจักรกลการเกษตรเนี่ยมันก็ยังมี opportunity หรือว่ายังมีโอกาสอยู่นะคะ
ตอบรับความต้องการพลังงานของภูมิภาคอาเซียนที่จะเพิ่มขึ้น 60% ในปี 2040 ภาครัฐและเอกชนของประเทศไทยและจีน เตรียมจัดงานแสดงสินค้าเจรจาธุรกิจระดับนานาชาติ เพื่ออุตสาหกรรมพลังงานอัจฉริยะ เทคโนโลยีกักเก็บพลังงาน ระบบปรับอากาศทำความเย็นและห้องปลอดเชื้อ โซลูชัน อาคารประหยัดพลังงาน นำทัพผู้ประกอบการทั้งในและต่างประเทศกว่า 400 ราย ร่วมจัดแสดงเทคโนโลยีและบริการพร้อมกัน 2 งาน ภายใต้ชื่อ ASEE 2026 ASEAN Smart Energy and Energy Storage Expo ซึ่งมุ่งเน้นโซลูชันพลังงานอัจฉริยะ และระบบกักเก็บพลังงาน และ ARHC 2026 ASEAN RHVAC and Clean Room Industry Expo ที่เน้นเทคโนโลยีระบบปรับอากาศเครื่องทำความเย็นและห้องปลอดเชื้อ ระหว่างวันที่ 25-27 มีนาคม 2569 ณ Impact เมืองทองธานี คาดว่ามีผู้ร่วมงานจากทั่วโลกกว่า 18,000 คนสำหรับความร่วมมือการจัดงานในครั้งนี้ เป็นงานแสดงสินค้าเจรจาธุรกิจระดับนานาชาติ เพื่ออุตสาหกรรมพลังงานอัจฉริยะ เทคโนโลยีกักเก็บพลังงาน ระบบปรับอากาศทำความเย็นและห้องปลอดเชื้อ รวมถึงโซลูชันอาคารประหยัดพลังงาน ซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของประเทศในระยะยาว โดยเฉพาะด้านพลังงานอัจฉริยะ เทคโนโลยีกักเก็บพลังงาน ระบบปรับอากาศทำความเย็นและห้องปลอดเชื้อ โซลูชันอาคารประหยัดพลังงาน เป็นหัวใจหลักในการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมไทย และเป็นปัจจัยสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านประเทศ สู่ความยั่งยืนตามแนวทาง BCG Economy และ Net Zero สานความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง กับเวทีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติระดับเอเชียที่ทุกคนรอคอย Thailand Headlines Person of Year Award 2025 และจัดขึ้นภายใต้แนวคิด สายใยครึ่งศตวรรษสานอนาคตอันรุ่งเรือง ซึ่งเป็นงานที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากทั้งสื่อไทยและจีน พร้อมเหล่าบรรดาแฟนคลับของคนดังที่มาร่วมงาน
ในส่วนของปีนี้นะคะความหมายของงานเวทีมอบรางวัลเนี่ยนอกจากจะเป็นการที่สรรเสริญบุคคลที่เป็นบุคคลแบบอย่างแล้ว ยังถือว่าเป็นการที่ จุดสำคัญในส่วนของประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ก็เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ครบรอบความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีค่ะ เราก็จะเห็นถึงว่า ปีนี้มีดาราศิลปินจากทางประเทศจีนเดินทางมากันเยอะมาก แล้วก็มี ผู้คนจากเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นศิลปินจะเป็นนักธุรกิจ หรือจะเป็นในส่วนของเรื่องราวผลงานต่างๆ ของทางประเทศไทย ก็ได้รับความนิยมจากทางเมืองจีนมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ผลงานของประชาชนของทั้งสองประเทศค่ะ
งานนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยบริษัทไทยเจียระไนกรุ๊ปจำกัดมหาชน และสื่อในเครือ Thailand Headlines ซึ่งจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 9 โดยได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรหลัก มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในการมอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ และตระการตากว่าทุกครั้งที่ผ่านมา บอกลาซานตาคลอสแบบเดิมๆ เพราะซานต้ายุค 2025 คือตัวคุณเอง โอจูสเปิดซีซั่นแห่งการให้แบบใหม่ ผ่านแคมเปญ All I Want is Being My Own Santa พร้อม collab กับเกรซ กาญจน์เกล้า นักแสดงและไอคอนผู้หญิงยุคใหม่ที่มีทั้งเสน่ห์ ความสามารถและวินัยในการดูแลตัวเอง มาชวนให้ของขวัญที่ดีที่สุดแก่ตัวเอง คือสุขภาพที่ดีและความสวยจากภายใน
วันนี้นะคะก็เป็น collaboration กันนะคะในช่วง festive ของ Grace กับ O Juice นะคะซึ่งจะบอกเลยว่า Grace ก็เป็นแฟน O Juice มานานวันนี้ก็ดีใจมากที่เหมือนได้ทำ collab ร่วมกันนะคะ แล้วก็เราเป็นคนที่ชอบปั่นสมูทตี้อยู่แล้ว เราเป็นคนปั่นปั่น เพราะฉะนั้นเกดว่าการ collab ครั้งนี้เกดจะใส่ให้สุดในสิ่งที่เกดรู้สึกว่าตัวเองชอบ ดังนั้นก็เลยจะอยากจะ bring back พอไปเรียนมาค่ะ ก็เราก็ได้รู้แหละว่าโอเค ผลไม้ต่างๆ มันก็มี antioxidant ที่แตกต่างกัน แต่วันนี้เราจะรวมความอร่อย แล้วก็รวมรสชาติที่ทุกคนคุ้นเคยแต่ออกมาเป็นในแนวใหม่ ให้ทุกคนได้กลับมาแบบ ดื่มด่ำและฟินกับรสชาติของสตรอเบอรี่ที่เป็น Queen of Antioxidant อีกครั้งหนึ่ง กลับมาทวงบัลลังก์เกดว่าเมนู festive ปีนี้เป็นอะไรที่ ดีงามมาก อยากจะให้ทุกคนลองชิมมันอร่อย มันฟิน มันถึงใจ แล้วมันก็สุขภาพดีด้วย
โอจูสพัฒนาเมนูใหม่ที่เป็นของขวัญเพื่อสุขภาพให้กับผู้บริโภค ในช่วงส่งท้ายปีและต้อนรับปีใหม่ ที่อร่อยเข้ากับเทศกาลและเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่ตอบโจทย์ Functional Wellness ซึ่งเป็นเทรนด์ที่เติบโตควบคู่กับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคปัจจุบัน สนับสนุนโดยไอคอนสยาม CP RAM รีจูเน่คอลลาเจน จาวิรัตฟู้ด บลูช็อป ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สำหรับในเบรกนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเจอกับช่วงสุขรีวอร์ดค่ะ มีเรื่องราวข่าวสารนะคะ แห่งความสุขมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
TikTok ปลุกพลังซีเกม 2025 เปลี่ยนทุกโมเมนต์เป็นโอกาสทองของประเทศไทย ร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทย ขยายต่อเรื่องราวที่เป็นมากกว่าการแข่งขันครีเอเตอร์ได้เติบโต ธุรกิจไทยมีรายได้เพิ่ม และนำความภาคภูมิใจของชาติมาขับเคลื่อนไปสู่ระดับภูมิภาค
จริงแล้วทุกคนก็มี TikTok หมดนะครับผมมองว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดของ TikTok คือคุณเป็นใครใน TikTok คุณมีจุดที่มันโดดเด่นอะไร ผมว่าอย่างแรกที่ นึกไว้เลยครับว่า จะให้คนดูเนี่ยนึกถึงเราในรูปแบบไหนแบบสมมุติว่าคุณบ้านคุณอาจจะขายปลา ปลามันก็ต้องแตกต่าง คุณก็ต้องไปคิดหาคอนเทนต์ที่มันแตกต่างสำหรับการขายปลาเพื่อให้คนจะจำคุณว่าอ๋อไอ้คนนี้คือคนขายปลาที่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยคุณจะได้จำได้โดยอัตโนมัติจริงแล้วผมว่าน้องๆตอนนี้เก่งทุกคนเลยครับพี่ผมว่าเดี๋ยวนี้สื่อมันฟรีหมดแล้วครับคนตัดคลิปไม่เป็นก็มีสื่อดูว่าต้องตัดยังไงอะไรเงี้ยผมว่าตอนนี้ทุกคนเก่งหมดแล้วซีเกมของไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆในประเทศไทยต้องไหมครับถ้าใครอยากจะมีตัวตนหรือว่าอยากจะเริ่มทำช่องในตอนนี้ผมว่าทำเลยและแฮชแท็กซีเกมได้เลยครับซีเกมประเทศไทยได้เลยเกี่ยวกับซีเกมอะไรแบบนี้ผมว่าวิวดีแน่นอนตอนนี้นะรีบทำเลยครับใครยังไม่ได้ทำนะทำเลย
เพื่อต้อนรับการเป็นเจ้าภาพซีเกม 2025 ของประเทศไทย ความร่วมมือระหว่าง TikTok และการกีฬาแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ สะท้อนถึงเจตนารมณ์ร่วมกันในการยกระดับความภาคภูมิใจของชาติ พร้อมเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับ Creator Economy และ Sport Economy ตลอดจนส่งต่อเรื่องราวทางวัฒนธรรมไทยให้กึกก้องไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยนายกันตพงษ์รังสีสว่าง ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เยี่ยมชมร้านกาชาดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีนางจตุพรโรจนพานิชอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว พร้อมด้วยนางพรนิภา มาซิลีลังสี และนางสุดาสุหลง รองอธิบดีกรมกิจการสตรีและครอบครัวนำคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ร่วมออกร้านกาชาดประจำปี 2568 ณ บูธกาชาดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ได้มอบของรางวัลแก่ผู้โชคดีที่เข้าร่วมกิจกรรมเกมล้วงไข่ไดโนเสาร์ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก สร้างบรรยากาศแห่งความสุขความสนุกสนาน และการมีส่วนร่วมภายในบูธทั้งนี้กิจกรรมภายในบูธได้รับเกียรติจากทีมเหล่าสาวงามจากเวทีมิสทิฟฟานี่สาวงามจากเวทีมิสทรานส์ไทยแลนด์ 2025 หนุ่มหล่อจากเวทีมิสเตอร์เกย์ยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2025 และหนุ่มหล่อจากมิสเตอร์บอดี้การ์ดไทยแลนด์ 2025 มาร่วมเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินกิจกรรมเชิญชวนประชาชนร่วมเล่นเกมแจกของรางวัลภายในบูธและร่วมถ่ายทอดแนวคิดการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเคารพในความหลากหลาย สอดคล้องกับภารกิจของกระทรวงพม.ในการส่งเสริมความเสมอภาคและการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ส่งผลให้บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก อบอวลด้วยรอยยิ้มและความประทับใจตลอดการจัดกิจกรรมสำหรับงานกาชาดประจำปี 2568 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 21 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร โดยบูธกาชาดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตั้งอยู่ในโซน 3 ส่วนราชการ บูธ 3.11 ใกล้ประตู 1 ถนนวิทยุ สำนักข่าวไทยไทยไทมส์สำนักข่าวไต้หวันประจำประเทศไทยเปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการ พร้อมนำเสนอข่าวของประเทศไทย หลากหลายมิติข่าวเศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรม รวมถึงการท่องเที่ยวทุกๆ แพลตฟอร์มอย่างตรงไปตรงมา พร้อมเปิดเวทีฟอรัม Time to Change ชู AI ที่จะมาช่วยในการนำเสนอข่าวให้รอบด้านมากขึ้น
ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะดิฉันดร.บรินดาจางขจรศักดิ์นะคะ ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะคะของ แพลตฟอร์มไทยไทยไทมส์นะคะซึ่งจะเป็น digital media นะคะเป็นสื่อ media ที่เรามา เผยแพร่นะคะข่าวสารนะคะของทั้งประเทศไทยและประเทศไต้หวันค่ะซึ่งนะคะแพลตฟอร์มอันนี้นะคะสามารถที่จะเปิดในAPP ในแอปนะคะมือถือของเราได้ทุกวันเราจะมีข่าวนะคะประมาณวันละ 80 บทความนะคะที่มานำเสนอนะคะก็จะมีทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจเทคโนโลยีการศึกษา แล้วก็ชิมชอบเที่ยวนะคะไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็นการสื่อข่าวให้กับ ชุมชนคนไต้หวันนะคะที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะ
สำนักข่าวไทยไทยไทมส์เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการนำเสนอข่าวสารของประเทศไทย ทั้งข่าวด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง ศิลปวัฒนธรรม รวมถึงการท่องเที่ยว ลงในทุกๆ แพลตฟอร์มของสังกัดไทยไทยไทมส์อย่างตรงไปตรงมาตามสโลแกน พิถีพิถันทุกตัวอักษรจริงใจในทุกประโยค สนับสนุนโดย ไอคอนสยาม CP RAM รีจูเน่คอลลาเจน จาวิรัตฟู้ด บลูช็อป ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันนะคะ กับช่วง Happy Share
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าจับตามองของวงการอสังหาริมทรัพย์ และสังคมไฮโซ เมื่อดร.ม่านฟ้าหรือไฮโซม่านฟ้า เซเลบสาวเก่งมากความสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดตัวธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นครั้งแรก แต่สามารถคว้า 2 รางวัลใหญ่ ระดับ Southeast Asia จากเวที Dot Property Southeast Asia Award 2025 ได้สำเร็จ
แน่นอนเลยรอบนี้เรากวาดไปถึง 2 รางวัลนะคะ ในการเป็น Developer ครั้งแรก มีรางวัลที่เกี่ยวกับดีไซน์นะคะ แล้วก็เป็นรางวัล Developer น้องใหม่ที่มาแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ อย่างที่บอกว่าเรา ต้องบอกว่าประเทศไทยตอนนี้มีชื่อเสียงด้าน Wellness นะ แล้วเราก็พยายามผลักดันอสังหาที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาวะ Wellness แล้วก็ทำให้เราอยู่ได้อย่างยั่งยืน มันไม่ใช่แค่การขายบ้าน คนจะชอบคิดว่าเอ๊ะสร้างพูลวิลล่ามาเพื่อขายบ้านไม่ใช่นะคะ เราอยากให้คนที่ซื้อไปมีความสุข อายุยืนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็happy ไปกับบ้านฟ้าพูลวิลล่ากับเราค่ะ
ถือเป็นรางวัลระดับภูมิภาคที่ยกย่องโครงการและนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่มีความโดดเด่นด้านวิสัยทัศน์ การออกแบบและศักยภาพในการเติบโตในอนาคต นับเป็นแรงผลักดันสำคัญในการเดินหน้าพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ ด้าน Luxury และ Wellness ในระยะยาว พร้อมยกระดับมาตรฐานโครงการไทยสู่เวทีนานาชาติ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดตัวตราสัญลักษณ์ Trusted Thailand อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่จะสร้างความเชื่อมั่นในการท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน ผ่านการตรวจสอบและประเมินแนวทางการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานประกอบการ ได้แก่การรักษาความปลอดภัยทั่วไปสำหรับนักท่องเที่ยว การควบคุมความปลอดภัยด้านการชำระเงิน การสื่อสารภาษาต่างประเทศ และความปลอดภัยในการเดินทางเข้าถึง
รู้ไหมว่าที่นี่มีอะไรที่แตกต่าง Trusted Thailand เครื่องหมายที่จะทำให้คุณมั่นใจ
我想办理入住，请帮我叫一两声，谢谢。
ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน ก็จะได้รับการสื่อสารที่เข้าใจ
好的，您要去哪？
เครื่องหมายที่จะเชื่อมต่อการเดินทางของคุณให้ไปถึงทุกจุดหมายได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย เพิ่มการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย เครื่องหมายที่จะทำให้ทุกการใช้จ่ายของคุณสะดวกปลอดภัย ด้วยการชำระเงินในแบบที่คุณคุ้นเคย
我们走吧。一起来泰国旅游吧。
Trusted Thailand เครื่องหมายแห่งความมั่นใจ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหิดล ลงนามถ่ายทอดเทคโนโลยี Enterize Complex นวัตกรรมเซรั่มบำรุงรากผมจากสารสกัดข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ไทย ให้แก่บริษัทจุฬาฟาเทคจำกัด และบริษัทไทยธนบุรีคอร์ปอเรชั่นจำกัด เป็นผู้นำออกสู่ตลาด โดยมีอธิการบดีทั้งสองมหาวิทยาลัยร่วมเป็นประธาน พร้อมคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และคณบดีคณะเภสัชศาสตร์จุฬาร่วมลงนามเป็นพยาน
ผลงานนี้เป็นผลงานของนักวิจัยของคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ทั้งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ในการที่เราจะสามารถพิสูจน์โดยการใช้วัตถุดิบ ซึ่งเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งมีความสำคัญกับเศรษฐกิจของคนไทยเรามานานนะครับ แต่สิ่งที่ทางนักวิจัยสามารถที่จะสกัดสารที่สามารถออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งส่วนนี้ครับจะใช้เวลาอีกประมาณ 6 เดือน เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าผลิตภัณฑ์นี้สามารถใช้ได้กับคนอย่างถูกต้อง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราได้มีการวางแผนมาโดยตลอดครับ
ครับ ผมคิดว่านะครับสินค้าตัวนี้คล้ายๆกับเป็น ตัวนำร่องหรือเป็น flagship ครับที่ให้เห็นแพลตฟอร์มมาตรฐานจากการวิจัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเป็นต้นแบบแบบอย่างนะครับว่าในอนาคตใครก็ตามที่ต้องการที่จะทำงานวิจัยในลักษณะแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะดำเนินรอยตามได้นะครับเราจะพยายามทำให้เห็นเป็นแบบอย่างว่าจะต้องผ่านขั้นตอนใดบ้างนะครับเพื่อให้เกิดความถูกต้องแล้วก็นำไปสู่ความใช้จริงได้นะครับ
ฮิตาชิเอเนอร์ยีจัดทัพนวัตกรรมโซลูชันสำหรับช่วยประเทศไทยเติมเต็มเทคโนโลยีด้านโครงข่ายพลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะ ด้านนวัตกรรมที่ยั่งยืน ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย Net Zero เพื่อรับมือกับความผันผวนของพลังงานหมุนเวียนได้อย่างไร้รอยต่อ ในงานประชุมวิชาการและนิทรรศการนานาชาติด้านพลังงาน IEEE PES GTD Asia 2025
นะครับเราทาง Hitachi Energy เองซึ่งเป็น Global Technology Leader ทางด้าน Electrification เราก็ ต้องการที่จะนำเสนอเทคโนโลยีซึ่งเข้ามาจัดการความท้าทาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความท้าทายเรื่องของการเปลี่ยนผ่านพลังงาน ที่จะมีการผนวกรวมเรื่องของพลังงานหมุนเวียนเข้ามามากขึ้น มีเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นอย่างพวกกลุ่ม Data Center กลุ่มอุตสาหกรรม หรือแม้แต่เรื่องของ Energy Carrier ใหม่ๆ อย่างพวกไฮโดรเจนเป็นต้นนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่เรานำเสนอเนี่ยก็จะผนวกรวมเรื่องของ Digitalization เข้ามานะครับในการที่จะจัดการการเปลี่ยนผ่านพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้อย่างคุ้มค่านะครับ แล้วก็มี High Energy Efficiency ที่สูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหลักในการที่เรานำเสนอในส่วนนี้ ซึ่งเราก็จะมี 3 Key Highlight ที่เป็น Solution ก็คือ 1 เราเรียกว่า Iconic Portfolio ซึ่งเป็น Portfolio ซึ่ง เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนะครับในการที่ลด carbon footprint นะครับเรื่องส่วนที่ 2 ก็ Grid Ensure ซึ่งจะเป็น solution ซึ่งเรานำเสนอในการที่จะจัดการ grid ให้มีเสถียรภาพมากขึ้น แล้วก็ส่วนที่ 3 เรื่องของการจัดการเรื่องของทางด้าน Service ในอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถใช้อุปกรณ์ได้อย่างคุ้มค่าและอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
นอกจากนี้ Hitachi Energy ยังได้ร่วมจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการและเชิญผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์ด้านพลังงาน เพื่อความยั่งยืนโดยเฉพาะมาบรรยายให้กับลูกค้า ตลอดจนผู้ที่สนใจเข้าร่วมฟังบรรยายในหัวข้อ อาทิ PCS กุญแจสำคัญสู่ความยืดหยุ่นของโครงข่ายพลังงานแห่งอนาคต และ AI กับการขับเคลื่อนระบบพลังงานเพื่อพลิกโฉมระบบการตรวจสอบ และบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้า สู่โครงข่ายพลังงานแห่งอนาคต
สำหรับเรื่องราวแห่งความสุขของเราในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเรานำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ และแน่นอนค่ะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ กับ r e j u n e Collagen และจ่าวิรัตฟู้ดค่ะ ที่สำคัญเลยสถานที่ถ่ายทำที่สวยอลังการแบบนี้นะคะ กับร้าน The Bridge 1985 สายไหมนั่นเองค่ะ ใครที่อยู่แถวนี้นะคะ ก็สามารถแวะมาเจอที่ร้านนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ Happy Season ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลาบ่าย3โมงตรงนะคะ กับทางช่อง 5 กฎหมายเลข 5 ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ